สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอสามโก้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร วัดใหญ่หรือที่เรียกว่าโบสถ์เก่า ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลอบทม อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง ท่านใดที่สนใจมาเที่ยวชมนะคะ สามารถค้นหาแผนที่ได้จาก Google Map โดยพิมพ์คำว่าวัดใหญ่โบสถ์เก่า อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักประวัติความเป็นมาของโบสถ์เก่าวัดสามโก้กันก่อนนะคะ โบสถ์แห่งนี้เป็นโบสถ์หลังเก่าของวัดสามโก้ในอดีต แต่เนื่องจากวัดสามโก้ถูกเผาทำลายในสมัยสงครามกรุงศรีอยุธยา วัดสามโก้จึงไปตั้งวัดใหม่ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามห่างจากโบสถ์นี้ประมาณ สามร้อย เมตร ปัจจุบันโบสถ์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง บ้านหัวท้ายสุด ตำบลอบทม อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง โบสถ์ร้างก่อสร้างเป็นเอกลักษณ์ ลักษณะโบสถ์มหาอุด หน้าบานทิศตะวันออกคือมีประตูทางเข้าออกเพียงประตูเดียว ผนังก่อด้วยอิฐดินเผา ไม่มีหน้าต่าง มีร่องรอยการมุงหลังคาด้วยกระเบื้องดินเผา พัทธสีมาเป็นหินทรายแดง ภายในโบสถ์ร้างมีหลวงพ่อโตประดิษฐานเป็นพระประธานค่ะ โบสถ์ร้างแห่งนี้ไม่ปรากฏว่าได้ก่อสร้างขึ้นมาสมัยใด แต่ได้สันนิษฐานโดยอ้างอิงจากประวัติศาสตร์ และคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ที่เล่าสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ว่าโบสถ์ร้างแห่งนี้สร้างขึ้นมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นที่มีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีค่ะ จากประวัติความเป็นมาของโบสถ์เก่าวัดสามโก้ จากนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรวัดใหญ่กันค่ะ เริ่มด้วยจุดแรกค่ะ เป็นจุดเรียนรู้ด้านการปลูกข้าว โดยมีสะพานไม้ไผ่ที่ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวมีจุดถ่ายรูปสวยๆกับท้องทุ่งนา และด้านนอกมีทิวต้นตาลนับร้อยเรียงราย จนมีคำกล่าวที่ว่า หากใครมาเที่ยวโบสถ์ร้างแห่งนี้แล้ว ไม่ได้ลิ้มลองตาลขี้ช้างถือว่ามาไม่ถึงค่ะ จุดต่อไปเราจะมาพบกับไฮไลท์ของแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่นี่ค่ะ นั่นก็คือต้นตาลโบราณที่มีอายุนับร้อยปี จากคำกล่าวที่ว่าหากใครมาเที่ยวโบสถ์ร้างแห่งนี้ ไม่ได้ลิ้มลองตาลขี้ช้างถือว่ามาไม่ถึง จากนี้เราจะไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่มาจากต้นตาลร้อยปี นั่นก็คือจาวตาลเชื่อม และขนมตาลกันค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถสอบถามด้านการแปรรูปขนมได้จากวิทยากรพื้นถิ่นได้เลยค่ะ ขนมตาลที่นี่จะใช้ใบตาลห่อขนมนะคะ ต่อมาเราจะมาจุดเรียนรู้ด้านการปลูกผักค่ะ ซึ่งที่นี่จะปลูกผักสลับหมุนเวียนกันไปตามฤดูกาล เช่น ถั่วฝักยาว พริก มะระจีน แตงกวา และที่นี่ยังมีจุดเรียนรู้ด้านการปลูกไม้ผล นั่นก็คือเมลอนค่ะ นักท่องเที่ยวท่านใดสนใจมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่วัดใหญ่หมู่หนึ่งตำบลอบทมของเรา สามารถสอบถามเส้นทางได้จากสำนักงานเกษตรอำเภอสามโก้ หรือสอบถามโดยตรงจากท่านผู้ใหญ่อนุรักษ์ชินคำ โดยสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด ห้า หก ศูนย์ ค่ะ ในนามสำนักงานเกษตรอำเภอสามโก้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ท้ายนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ